หรือว่าพี่นังอายุาสาีเนรอเจ้าเดแต่คอยเองนี่อายุสี่สกับสาสาสองอสี่ัวาดขาสีนี่แหละเนาะสี่สสิเอ็ามานี่แหละห่างกันประมาณสิบสิบเจ็ดปีเนาะห่างกันเออเกือบเท้านุ่มเป็ดป่ามันลงอยู่น้อง

kết pha chôm của mặt kinh là cái đấy bà phông ta đi xài bếp thì nọ ơ, phụ nữ bà nói phụ nữ bà nghe ờ xài bếp cốp thì nọ thì xài hà hốc xịp tổ hả xài bếp cốp thì xài dù nà ơ, cháu uống ốc đi พอยายป้อมเนาะสวัสดีเด้อสวัสดีพี่น้องบ้องบาย,ยมาผกกันย้ำแรงเนาะกับอป๋าสองคนสีพากันไปใส่เบ็ดกบกันให้ไปขุดเหงือไปขุดอันอยูเซ่ไปแต่ก็ขุดมาเลยเนี่ยกับปุกโม่พี่น,น้องได้ได้โย่บลายเออแบงแล้วปะแบงแรงแล้วมาลุ่นน้ำกั้นว่ะให้ใส่ได้ลายกโกก็การเนาะ เอาคนละเจ้าเท่าแล้วคนสามทีพอประมาณคนละสามทีเนาะบัดเออบัดย่ามบนจังัานไหมฮะนะเบ็ดแม่ยังไงมืองเงื่อนน่ะนี่เบ็ดมาแบ่งเบ็ดเด้อพี่น้องเลยบัดเบ็ดคือทั้งเงื่อนนั่นี่กาอ้ายกำแสงผู้ที่จัดงานแต่งมือนังเลยพี่น้องที่กำแสงถ่ายคลิปล่าสุดนั่นเนาะมีคนมีคนสนใจหลายลีเลยคนเบึงสองหมื่นสามผู มาแบ่งแม็กกันเลยเพิ่นเบิ่งนะเนดักบ่นี่เมียอยากินเมียอยากินิกบพี่น้องนชายคือไปเหย่กบเออโอ้มีของแจกของแถมีเ้บ่ไปหาก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยเแบ่งกันเียอยากิน่กบเพิ่นได้เมียใหม่นะพี่น้องเนาะกอยู่เฮือนนั่นแหละหากินหายากยามมเล็กเนาะอ้ายเพิ่นกได้เมียใหม มีคนทมร้ายว่าเนี่ยอายุเท่าไรคอยคอยเอิ้นป่าเลยพี่เนาะป่าหรือพี่นางอายุสาามปีพี่เนาะเจ้าเด้แต่คอยเองนี่อายุสี่สบสสิบกับสาสเอ้าสี่้ไงม่แยังว่าสีป ชีสิบเขาีิบ็ด่แล้วเนาะเออชีซิชิเบสทามานี่แหละห่างกันประมาณสิบสิบเจ็ดสิบเจ็ดปีเนาะห่างกันเอยเกือบเศ้าเพลงมันห้องนี่อายี่สิบชหันพวาะิอันนั้นเนเพลงมัอเเออการทว่ามีคนเอฟซีละมาเข้ามาคอมเมนโอ้ยิ้ฉาเด้เดมีเมียงามแทเดมีเดิกหน่อยแทนะ ระวังเด้อยันเขามาตัวเอาเงินว่ะเงื่นตัวตัวเงินจะได้พี่น้องเอ้ยจนบมมีเงินันเงินเงินใส่น้ำมันรถยังบมมีพี่น้องเอ้ย อย่าวาสันวาสีทั้งทั้งเขากับบ่มี่อี่น้องทั้งเห่ากับบ่มี่แหละทั้งเขากับทุกงานลำบากแม่ทั้งเห่ากับคือเห็นนั่นแหละบอดี้ทั้งเห่ากับบ่มี่งินมีช่องเราจะว่ามีหมีหน้ามีกินมีดอนพอได้เห็นบ้าเาเ็อยู่มีหามีสวนพอได้พาเขาเห็นนั่นสะเขากับเขาก็ะหู้แล้วว่าเหาเห่ากับบ่มี่คือกันแต่ว่ากะมีดินมีดอนเพราะได้เห็นห้เห็นหน้ากินไปวันวันนั่นแหละเพราะว่าคบกันมากอะทองแามเทือยอะไรพี่น้องแล้วก็ไปจากกันบได้ แต่ก็ยังกลับมากันใหมได้จนได้จนเป็นพัวเป็นเมียอะได้คบกันแม่นสองปีแล้วบ่ฮู้จักกันบ่แม่นสองแต่ว่าตอนนั้นว่าว่าสิเอ้าวอะไรพี่น้องว่าสิคอว่าสิแต่งอะไรแต่ว่าไอ้คำแจงนี่บ่สบายเนาะสบายก็เลยยาห่างก็ไปอีกเป็นเป็นคนที่ว่าบ่สุขภาพบ่ดีปานไรพี่น้องเป็นคนเป็นคนพนักตัวซั่นซะ ก็เลยบเรแต่งกันเนาะตอนน้องปี <sk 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 mm> <sk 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 ๊ปี <sk? <sk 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 ๊ที่แล้วก็บเรแต่งกันก็เลยมาแต่งปีนี้พี่น้องมีคนให้ความสนใจไลายว่าโอ้ได้เมียผู้สาวได้เมียติ๊งหน่อยแต่แม่นพี่น้องคนอ่าพี่นางหันอายุยังสาวสองสาวสามปีนี่แหละแต่เราเป็นแม่ห้างบ่เป็นเราเป็นสาวเสดอไก่ก็ ซาอันซีซีเบสเนาะห่างกันเกือบเศร้าคนละพี่น้องอายุห่างกันนะไอ้ก็ห้ากะแตงห้าก็เอาเมียคนเหล็กห้าก็ได้เมียคนแหลกเป็นเป็นปลาโซ่บลาโซดอีกเดียทั้งโซดทั้งโซดบุญเมธบุญเมธว่าจีจิลลอดไม่ใส่อันนั้นได้ปะเอาโคมให้แหมเลยข้อมแม่อาจ้ะพูนโคอมจะอยู่เทิงบัวหนึ่งโคอมอามาอยู่ ไอ้ไปรุ่นน้ำกันพี่น้อง<า>ว่าสิได้ยจกโตมืเอื้นพี่นางแล้วก็ออกมาบ่าเออว่าสิมาอยู่เออพอดีเลยพี่น้องมืเอื้นได้สิเออแต่บ่แน่นใจว่าเออสิมีแฟนใต้อีกหรือบอ่คันว่าบ่มีแฟนใเป็นทนายเก่งเหมือนแมาน้ำกัน้นเอื้นมาซอยซอยลุ่มซอยอ้ายซอยป่าซอยลุงเพราะว่ามีเอื้ีอยากให้ถ่ายคลิปอ่าอ้อายกับ พี่น่างหรือว่าป่ากับลุงนี่แหละเอ FC พิ่นอยากอยากเห็นอีกเนาะแต่พผมละมือกินดองเวลาถ่ายคลิปล่าสุดกะหาก็ซื้อมาถ่ายพี่น้องเอ้ยก็ากเป็นกำลังใจให้ทั้งทำแซงน้ำแล้วก็ทั้งน้ำว่ามันไปไปกันใดสำใดเบไปอืมปะลุยจะซืไปทางไหนจ้ะพี่แรกแก่ โคบมาด์มันโอเคโล่เออหันเล้วจังวะเพียงมึงตัวแรกเฮ้ยโคบมาน์มันโอเคโล่โเพี <c oughs> นกบบบกินเบ็ดแล,แล้วแล้วนี่จะห้ากระมาะแต่หน,น,น,น้าลุม่มเนาะเพียงเนาะไปขดเนื้อมาหน่ำไอขดเนื้อมาแต่สี่เพื่อนมาแต่หน้าลุมาล่ม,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 มเอาเข่ามาแล้วกะพอดีได้เมม <c oughs> นื้อมากะที่พากันลงไปเลาะใส่เบ็ดเนาะห้องกะหึนี่เด้อข่อห้องอ้าวไม่ว่าเออกระห้องอ้าวแล้วอามา ป้อมมามามันอันนี้อาม่าตัวนั้นแหละสันอามาตัวนี้มันมันอันนี้นี่มันหัดทัวหย่าก็เลยอ่ไปพี่น้องเดี๋ยวพากันเลาะใส่เบ็ดก่อนใส่แล้วเริ่มดอยเลยพี uhm, yah, ่น้องเลยกระป๋ององตู้ถ่ายยามเบ็ดตอนนี้เกตุงงเคืองพอดี กะรอถ่าผลเละประมาณเก่ามุ่งผลเละสามถุ่เนาะจะได้พากันงานเดืดเดินแจ้งอันนี้พี่น้องเบิ่งนี่ครับแจงปิดปิดอันนี้ได้หนิสิข้าวแปดมงสิข้าวสองถุ่มเลยยังบริเทนยังไงบ่างหมดหมดไฟหมดไฟได้หนิพี่น้องหมดไฟได้หนิ เดือนแจงโคตรแจงเลยพี anyway. <soci> like ่น้องมีแต่ทายามเบ็ดน้ำกันพี่น้องสิมันประมาณกับทาเบิร์อีกเทื่ยหนึ่งเนาะไปะหอดมุงหอดวิลาอลไรพี่น้องเอ้ยตอนนี้กับเก่ามุงย่างเนาะหรือซามถุ่มพี่น้องลุน้ำกันลองเบิ้ง แปดโมงสี่สิบแปดละวสิมานอย่บ่หรือว่าสิเมื่อเปาพี่น้อง้นถ้ากันั่งถ่าถ้ากันนั่งถ่ายยามเลยซะเนาะจชเมื่อเราที่ขาดจะออกมาอีกเลยพยายามปะเพราะว่าคันว่ย่มก็ย่มันหลุดเดี๋ไปเบิ่ลน้ำกันพี่น้องของเอาเดี๋ยขอไปเยของคอะ

cái bừng nóng cân Có khô lá hay là gì đâu rồi Nhìn như non Xong càng Huyết, hình tượng chạy, khắc chạy, cốp xịt thử dù bó ดูโอ้กระปู่น่อยไปเลยวปูมันลอยกินขี้กระเดือนใส่ตัวนี้ใส่ได้ปุ๋ยนะล้างเลย Đang lợi nhanh như là uh, Khiến thứ Gì hấp không? Uh, à? uh bếp, nó bếp tà như nó Thì nào Thì nào Điệp lòi Thì nào, phì nào? Phì nào? Phì nào? Phì nào? bằng nhanh như thế

ฮ่าฮ่าหมานอยู่พี่น้องคำแสงบูวัวอ้ายได้จักตู่เลยแต่ว่าคำแสงหมานตัวหนึง่งจังสี่แล้วดึงจังสีแล้วโอ้ยยังเอบไม่ได้อะไรว,วะ nhiều bữa đó vậy phi nó ơi bữa như nó bãi sao bữa như ở đây này tiền bữa mình ở biển sẽ như cầu như anh bà phi nào tiêu mán มานตัวแรกเลยพี่น้องเลาะต่อเลาะต่อเบิง่งตัวที่สองสีมาบรรอที่สองสีมาบอหลังที่สองหลังที่สองอยู่สายเลยอยู่สายนี่หลังสองสองบัถทึกไปหลังสงงัดไปใช้น้ำปลาเขาพี่น้อง เพื่อไ,ได้ยินเสียงว่ะนีนเนนสียงหนมต้นดีใจโอ้หนูเป็ดบินสุดนเลยีเซ่ะดีเซป่าหน,นามต้นตั้มบ่ตั้มบ่โอ้โม่ถุะไปต่อไปอีก <c oughs> โอกับไล่เด้น,น้ำให้นะยุนยีเบ็ดลานี่ตอนบันดิมายามนั่นเบ็ดลานนี่น้ำามากินมันมาพี่น้องดุดลังนี่ บ่ถือไปหลุนน้ำกันพี่เนอะเด้จ็กโตบถือมื่นเสาบ่อเนาะวันจะได้เป็นคำว่าว่าแกตัวที่ใหญ่เ <laughs> น,นี้มันเขามาใส,าสา่แสดแนงไพเคยใส่เนี่ย เ้ยวะลูกป้อมมันนี่นเราบอกกนว่าการโตห้าข้าวจุะาล้วได้แค่โตแต่ว่าสองสามตูวแะแต่โตคนละมีต่กระปุนนี่นั่งใดกันต่กระปุนงนงมีต่กระปูนั่งถาเป็นน้ำเดืแอแก่ว่ามัน,มน ต่าง่งมาออื่นคันได้ใส่ไปใส่อยู่ดูคือได้เอางั้นเหรอได้เอาคอยได้ได้เด้อตัวหนึ่งคน กระปูกปลาชิวลายลีนบนเพล่เนี่ยามเบ็ดบดไดพี่น้อยจะมายามันยําสอนยมใส่ใส่เอาป้าพี่น้อยได้กลาอยู่ข้างไหวแต่เว้นอุูแแลี่ข้างไหว ทีสิทายย่าเอาอี๋เอ่ออ้าวของเจ้าเองบ่เออของเจ้าเองนี่แหละเห็ดไปเกี่ยวขเจ้าเมื่อบ่มส์ก็สีแดงเอาป้าใส่ไอีเราหน้าเรามา่อขอใส่เรานี่เราหน้าหน้าอายของคำแซงหูพูดทีก็แซงไม่เกี่ยวข้อซอยเลยนี่น้องเนาะน้องน้องใหญ่ นกเป็ดลงไล่หลายบินขึ้นนงยานสองสามตัวดูเจ๋งกระสีก็ถือแจ้งกันเนาะแจ้งก็สอนก็ใช่มันเ<อ>นา<อ>ะนนะเออเห็ดประจอมผู้มักกินอันนั้นก็ได้สมประจอมกระปูหไล,ล่เลยกระปุกกรหลายเลยกันอันนะั้นเป็ดเน,นาะยามนี้บ่ แค่หนี่บัวเราคือสม,มุทรกินไปได้ดอกก็ว่าเราเราเอาเลยนะจังนั้นเราก็เรามาแยมอีเอ๋เอาเอาลายกุหลาบโอ้ของของเข,งขงาเอาใส่เอาใส่ใส่เอาลายกลัวป่ะไปไปยามเบ็ดเรีิมดอยข้างกันกลับเมื่อบ้านกูเลยดึกแล้วตอนนี้ก็ xong sam thụt nữa nó cẩu mùng phải mở nhiều khẩu này đấy nhỉ cứ ao tên là mấy đấy tôi lại là, là, là sẽ nhiều nữa lẽ mươn sao vui lẽ xì đầy chất tố khi nếu bắt đầu gặp sẽ để tô. tôi nâng tô. mọi người cả có... kêu bắt đầu xạm hôm nay เด็กก็ทำเอาใช่ไเพราะมันหนังเขาด้วยอ่าบางเมื่อกี้มันเป็นยันเดินแจงเนาะเมื่อมันกินทำทำเป็นยันเดินแจงนี่เด็กๆมันกินเนาะเพราะมันพุ่นลาบเที่ยงคืนกินกิซองคยใส่มาก่อนใส่ยางหน่อยก็เด็กตามชีวิตกระได้ชีวิตมันกิดมโตอันนี้มัมีเลย หัวเป็นม er ันเลี <c ười> <center> <c ười> ่ยนแสงด้วยวครบมันลงเตีเบิดบอมครบมันเบิดมันบอมเป็นง่ามมันเลยออกมาได้ครบตัวหนึ่งดีแต่ว่าได้ใส่อันนั้นไว้ยู่แล้วอู้โอนี่ขึ้นก็เลยดีแต่วใดใส่แยงไว้พี่น้องเอ้ยพอได้ฝรัิวเมื่ออุเมื่อก่อยเนาะ ภูม้างนี่ก้อยอันนั้นขับบนใส้มะนาวใส้ใบกระโดนไว้อันนั้นหอมป่นหอมอันสั้เนเสน่โอ้พี่น้องเอ้ยเบื้องเขาสูงเลยอยู่นี่จุดวิถีหัวอันนี้เขางันพี่น้องเอ้ยกำลังเลื้ยงทีนากเกีย่ยวเลยนี่ปม๊กจำกันเลกิกก้อยแม่นหานี่แมนหาซีบ เขาอันนี่เจ้าลงลุมพีวิทย์หัวจะอีกอันนี้จะยืนในกันทานา <c oughs> อันนี้มันเป็ดปลาเป็ดหลายจังมันใส่นี่ใส่ขึ้นยางใส่น้ำมันคือของมันประจักเอ้อหัดม่นใส่นะฮะไปเบิ้งบงิง biết làn nó mà nó cần lại tuyệt vời như thế cấp mất xây nữa đấy xong rồi xây ไอซีคงโกมซีกงโกมนี่นแหละโอ้ตัวนี้รูดว่วะตัวนี้รูดเลยนี่ยังอยู่แต่ว่ามันดึงไปผูกขันหล่มเลยขันม,มันใส่ต่ำโผล่แล้วมัน มันประยูมันประด้โดดเลยไปพี่เนาะกบับเมื่อบานเฮาได้กบตัวหนึ่งเดี๋ยวป้าเมือม่ออุเนาะมีแต่พากีตาเมื่ออื่นวันศเป็นจงได้พี่เนาะนนี้ก็บโบมันเป็นไรเนาะ